สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Midlane Channel ครับวันนี้เราอยู่ในหัวข้อฟุตบอล topic ครับกับการประกาศศักดาของทีมอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลที่พวกเขาครับสามารถทำภารกิจสำเร็จกับการคว้าตั๋วครับเข้ารอบตัดเชือกของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้เป็นครั้งแรกในรอบ 16 ปีเลยทีเดียวโดยการนะครับล้มแชมป์เก่าอย่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับเป็นการเข้ารอบที่คู่ควรนะครับแล้วก็ไร้ข้อกังขาอย่างแท้จริงเมื่อพวกเขาครับสามารถเอาชนะนะครับทีมอย่างเรอัลมาดริดเจ้าของแชมป์มากกว่า 15 สมัยได้ทั้งเหย้าและก็เยือนด้วยสกอร์ขาดลอยครับรวมมากกว่า 5 ประตูต่อ 1เลยทีเดียวหลังจากนัดแรกครับพวกเขาเนี่ยสามารถกุมความได้เปรียบกับการเอาชนะขาดลอยถึง 3 ประตูต่อ 0 ซึ่งฝั่งราชันชุดขาวแล้วก็แฟนบอลครับต่างนะครับพากันปลุกเร้านะครับให้ทีมเนี่ยสามารถ comeback เพื่อกลับมานะครับพลิกสถานการณ์เข้าสู่รอบต่อไปได้แต่เรอัลมาดริดครับก็เรียกได้ว่าไม่สามารถนะครับทำได้ในถิ่นซานติอาโกเบร์นาบิวโดยลูกทีมของคาร์โลอันเชลอตตินะครับไม่สามารถสร้างโมเมนตัมที่เป็นความหวังนะครับในการพลิกนรกกลับมาได้และพวกเขาครับก็พ่ายแพ้ให้กับอาร์เซนอลในทุกท่ากระบวนครับโดยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลวางแผนการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับและก็พวกเขานั้นสามารถเล่นได้ตามแผนจนกระทั่งจบเกมครับมิเกลอาร์เตต้านั้นยึด11ตัวจริงครับจากชุดแรกแล้วก็นะครับเรอัลมาดริดเนี่ยก็มีการปรับทัพอยู่2ตำแหน่งครับก็คือแบ็คขวาใช้ลูคัสบาสเกสนะครับรวมไปถึงเฟเดริโกบาเบเดครับขยับมาเป็นแดนกลางขณะที่ชูอาเมนี่ครับพ้นโทษแบนก็กลับมาแทนที่ของคามาเวนกาครับโดยเรอัลมาดริดครับก็ถือเป็นฝั่งที่ครองบอลนะครับมากกว่าตามคาดนะครับเพราะว่าเล่นในบ้านแต่ก็ไม่สามารถทำได้นะครับรวมไปถึงลุ้นโอกาสนะครับในการทำประตูอย่างจริงจังเพราะอาร์เซนอลนั้นปิดช่องได้เกือบทั้งหมดครับทีมปืนใหญ่ครับไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตารับอย่างเดียวนะครับแต่ก็มีจังหวะนะครับในการดันเกมสูงไล่บีบตั้งแต่แดนบนไม่ให้เรอัลมาดริดเนี่ยสามารถเซตเกมได้ง่ายนั่นเองครับโดยทางราชันชุดขาวครับที่มีกองกลางสุดยอดอย่างชูอาเมนี่นะครับจูดเบลลิงแฮมแล้วก็วาลเบเด้นั้นทั้ง3คนครับก็ดูเหมือนว่าจะเป็นกองกลางที่แข็งแกร่งนะครับแต่ทว่าครับพวกเขาเนี่ยกลับไม่สามารถนะครับเน้นการเจาะแดนกลางได้แต่นะครับพวกเขาเนี่ยกลับตัดสินใจเลือกการเปิดออกริมเส้นนะครับแล้วก็โยนบอลเข้ากรอบเขตโทษซึ่งถือว่าเรอัลมาดริดเนี่ยไม่สามารถนะครับทำจุดนี้ได้ดีสักเท่าไหร่ครับเมื่ออาร์เซนอลนั้นก็เป็นทีมนะครับที่เชี่ยวชาญอยู่แล้วครับกับการนะครับรับมือกับลูกโด่งและเป็นอีกหนึ่งไพ่เด็ดครับที่พวกเขาเนี่ยใช้ทำมาหากินหลายปีหลังครับโดยเฉพาะนะครับบรรดาลูก set piece ครับที่พวกเขาเนี่ยทำได้ดีลูกครอสส่วนใหญ่ครับก็ถูกดาวิดรายาเนี่ยกระโดดเก็บกินไม่ยากนะครับหรือไม่ก็ติดคู่เซนเตอร์อย่างวิลเลียมซาลิบาแล้วก็ยาคุบคิวิออครับก็เรียกได้ว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะเป็นครับการตัดสินใจที่ผิดพลาดครับสำหรับเรอัลมาดริดกับสไตล์การเล่นที่พวกเขาเนี่ยตัดสินใจการใช้บอลคอร์สนั่นเองครับซึ่งนะครับการจะเจาะตรงกลางนั้นครับก็ดูแล้วนะครับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะว่ามีโทมัสปาเต้และก็ดิแคนไลท์ครับที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมคุณภาพครับทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกไม่ปล่อยให้แดนกลางของเรอัลมาดริดเนี่ยสามารถ control เกมได้ครับโดยครึ่งแรกครับสรุปรวมๆแล้วครับเกมรุกของราชันชุดขาวเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะบอดสนิทครับในครึ่งแรกนะครับขณะที่ดาวิดรายา ก็แทบไม่ได้ออกแรงเซฟแม้แต่ครั้งเดียวครับแต่น่าเสียดายครับนี่คือจุดโทษของปืนใหญ่อาร์เซนอลที่บูกาโยซาก้าครับดันยิงไปติดเซฟของทีบูกัวตัวอย่างน่าเจ็บใจขณะที่ครับราชันชุดขาวครับก็เกือบได้จุดโทษจากจังหวะที่คิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับตั้งใจทิ้งตัวล้มนะครับแต่ทว่าผู้ตัดสินนั้นกลับเปลี่ยนครับกับคำตัดสินและก็นะครับไม่มีน้ำหนักมากพอที่จะเป็นจุดโทษจากจังหวะนั้นครับนั่นทำให้ครับปืนใหญ่อาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าครับผ่านครึ่งทางแรกได้อย่างครับตามที่พวกเขาต้องการแม้ว่าน่าเสียดายครับกับจุดโทษที่พลาดไปแต่สิ่งสำคัญก็คือทีมเนี่ยไม่เสียประตูก่อนนั่นเองครับเริ่มเกมมาครึ่งหลังครับอันเชลติครับกุนซือของราชันชุดขาวนะครับก็มีการปรับแก้นะครับเรียกได้ว่าเป็นจุดอ่อนของราชันชุดขาวนั่นก็คือครับแบ็กสองข้างนะครับอย่างดาวิดอาราบาที่ไม่สามารถปิดบูกาโยซาก้าได้ดีนักเช่นเดียวกับลูคัสบาสเกตครับที่ไม่สามารถนะครับรับมือกาเบรียลมาติเนลลี่ได้ขณะที่นะครับฟานกาเซียเนี่ยได้ลงสนามแทนส่วนนะครับแบ็กขวาก็เป็นวอลเวเด้เนี่ยขยับมาเป็นแบ็กขวาจำเป็นเหมือนนัดแรกแล้วก็เซบายอสครับได้ลงสนามครับมาเจอกับทีมเก่าไฮไลท์ของครึ่งหลังครับก็คงหนีไม่พ้นกับ2ประตูใน2นาทีที่ทำให้เกมเนี่ยเรียกได้ว่ามีชีวิตชีวามากขึ้นครับแนวรับของเรอัลมาดริดเนี่ยพลาดง่ายๆแบบที่เกิดขึ้นครับในลีกมิเกลเมริโนครับไหลบอลสวยๆให้กับบูกาโยซาก้าตวัดตามน้ำเข้าไปครับผ่านตัวของทีบูกูตัวไปขณะที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับก็เสียคืนนะครับจากจังหวะที่วิลเลียมซาลิบ้านั้นพลาดนะครับไม่ทันระวังวินิซิอุสจูเนียร์ครับโฉกบอลยิงตีเสมอไปอย่างน่าเจ็บใจครับหลังจากนั้นครับก็เรียกได้ว่ากลับสู่เข้าวังวนเดิมนะครับเป็นฝั่งเรอัลมาดริดที่พยายามสร้างเกมบุกนะครับมีโอกาสยิงเข้ากรอบนะครับแต่ก็ไม่ได้จะแจ้งลุ้นเป็นประตูได้ครับยิงช่วง15นาทีสุดท้ายครับกองหน้าตัวเก่งอย่างเอ็มบัปเป้นั้นประสบปัญหาการบาดเจ็บครับเล่นต่อไม่ไหวเรียกได้ว่าครับโอกาสคัมแบ็กของเรอัลมาดริดเนี่ยก็แทบจะจบลงไปเลยครับบางคนครับออกลูกหงุดหงิดครับเล่นติดฟาวล์แล้วก็เสียฟาวล์ไปหลายครั้งนะครับเรียกได้ว่าครับปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยแทบจะปิดจ็อบได้แล้วครับแล้วก็นะครับเรียกได้ว่าพวกเขาเนี่ยก็ยิ่งมีวินัยในเกมรับไม่ลนลานแล้วก็นิ่งใจเย็นนะครับแถมนะครับพวกเขาเนี่ยสามารถทำประตูจากช่วงโบนัสท้ายเกมครับจากประตูของกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ได้อีกด้วยครับเรียกได้ว่าครับพวกเขาเนี่ยสามารถนะครับเอาชนะเรอัลมาดริดเนี่ยได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับสำหรับเกมนี้สำหรับปืนใหญ่อาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าครับและนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าทำให้ทีมปืนใหญ่นั้นขยับเข้าใกล้ความฝันอีกก้าวนะครับโดยการเข้าสู่รอบตัดเชือกของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งที่3ในประวัติศาสตร์นะครับของสโมสรและด่านต่อไปครับที่ขวางทางของพวกเขานั่นคือปารีสแซงต์แชร์แมงครับที่พวกเขาเนี่ยกำลังจะไปโคจรเจอนะครับเหลือเพียงอีก3นัดสุดท้ายเท่านั้นครับกับเป้าหมายแชมป์ยุโรปสมัยแรกของอาร์เซนอลมาไกลขนาดนี้ครับก็ดีได้ว่าพวกเขาเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับและหวังว่าครับพวกเขาเนี่ยจะยังไม่หยุดครับในรอบต่อไปและก้าวเข้าสู่ครับในการคว้าแชมป์ให้ได้นั่นเองครับเอาใจช่วยครับสำหรับปืนใหญ่อาร์เซนอลโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง Midlane Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม